5 ราศีที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็น มรสุมชีวิตเข้ามาแบบไม่พัก ต่อจากนี้ไปดวงจะยืนหนึ่งความเฮง หยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเกณฑ์ได้คู่ ไม่รวยเร็ว แต่รวยยาว 5 ราศียืนหนึ่งความเฮงโดยหมอดูชื่อดังระบุว่า จังหวะนี้ไม่ใช่แค่ดวงดี แต่คือดวงเปิด ดวงฟ้าเปิด ดวงบุญทำงาน ใครอยู่ใน 5 ราศีนี้บอกเลยว่าชีวิตกำลังถูกดันขึ้นแบบแรงมาก แบบไม่ต้องขอ ไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องดิ้นเยอะ ฟ้าจัดมาให้เอง นี่คือช่วงเวลาที่คำว่า ของเก่าที่เคยพังจะกลับมามีค่า ของใหม่ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ จะได้มาแบบงงๆ มันเกิดขึ้นจริง สำหรับ 5 ราศียืนหนึ่งความเฮง ดวงฟ้าเปิด ชีวิตกำลังถูกดันขึ้นแบบแรงมาก ประกอบด้วย ราศีพิจิก ราศีแห่งการฟื้นคืนพลังอย่างแท้จริง ที่ผ่านมาเหมือนโดนกด โดนถ่วง โดนเอาเปรียบ แต่รอบนี้ดาวเปิด คนพิจิกจะได้ชื่อเสียง ได้เครดิต ได้การยอมรับ เงินก้อนใหญ่เข้ามาจากสิ่งที่เคยลงทุน เคยลงแรง หรือเคยทำไว้แบบไม่ได้หวังผล ใครเคยดูถูกจะเงียบเอง ใครเคยทิ้งจะย้อนมามอง นี่คือช่วงยิ่งเงียบ ยิ่งแพงของพิจิก ราศีเมษ ปีนี้เมษงานใหญ่ ไฟแรง โอกาสใหญ่เข้าชน มีเกณฑ์ได้ทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ โปรเจกต์ใหญ่ งานใหญ่ ลูกค้าใหญ่ หรือผู้ใหญ่ดันแบบเห็นชัด เงินเข้าจากความกล้า ความเร็ว และการตัดสินใจที่เด็ดขาด ใครที่กล้าลุยจะรวยก่อน ใครที่รอจะเสียดายทีหลัง ราศีกุมภ์ กุมภ์คือราศีไอเดียทอง ปีนี้หยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความคิดแปลก ความคิดใหม่ กลายเป็นทรัพย์ มีเกณฑ์รวยจากออนไลน์ เทคโนโลยี งานเสริม งานเฉพาะทาง ทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันแต่กลับรอด ยิ่งคิดต่าง ยิ่งได้เงิน นี่คือช่วงที่ความไม่เหมือนกลายเป็นมูลค่า ราศีตุล ตุลคือราศีที่ดวงฟ้าเปิดทางให้ของเก่ากลับมา งานเก่า เงินเก่า ลูกค้าเก่า โอกาสเก่า สิ่งที่เคยหลุดมือจะวนกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า มีเกณฑ์ได้คู่ ได้หุ้นส่วน ได้คนช่วยแบบจริงใจ เงินมาแบบไม่ต้องเหนื่อยเท่าเดิม ตุลช่วงนี้เหมือนฟ้าไม่อยากให้ลำบากอีกแล้ว ราศีกันย์ กันย์คือราศีที่อดทนแล้วได้ของจริง ที่ผ่านมาแบกภาระ แบกคน แบกงาน แต่ปีนี้สิ่งที่ทำจะเริ่มออกดอกออกผล งานแน่น เงินนิ่ง ฐานะมั่นคง ไม่ได้รวยเร็วแต่รวยยาว มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สิน ได้ของมีค่า ได้ความมั่นคงในชีวิต กันย์คือราศีที่รวยแบบไม่หวือหวา แต่ไม่มีวันจน